ดูดวงนะครับลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับเดือนนี้นะครับดาวย้ายกันทั้งหมดเจ็ดครั้งด้วยกันนะครับเจ็ดครั้งนะครับแต่ย้ายทั้งหมดหกดวงนะดวงเล็กดวงน้อยด้วยนะครับแล้วก็ดวงใหญ่ด้วยนะครับดวงใหญ่ก็มีราหูพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นะ อ่าส่วนดวงเล็กดวงน้อยที่ย้ายเป็นประจำก็มีดาวพุธเนาะอ่า มีดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็มีดาวพระเกตนะครับที่ย้ายเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ดาวพุธเนี่ยย้ายสองรอบนะครับย้ายวันที่หนึ่งพฤษภาคมกับวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับเรามาดูเนี่ยช่วงต้นเดือนนะอ่าต้นเดือนเนี่ย อ่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับพอดาวพุธยกย้ายเป็นวินาศปุ๊บในวันที่หนึ่งเนี่ยนะคุณต้องระวังก่อนเลยอันดับแรก <laughs> สิ่งที่ต้องระวังก็คืออ่าปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารนะครับแล้วก็อ่าปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับบางทีอาจจะ มีเรื่องที่ต้องเสียเงินเสียสตุ้งสตังค์นะไปกับ บุตรหลานบริวารนะครับบางทีบุตรหลานบริวารอาจจะต้องใช้เงินเยอะนะครับหรือว่า บุตรหลานบริวารทำให้คุณต้องเสียทรัพย์นะครับ น้องหมาน้องแมวที่บ้านนะครับบางทีอาจจะทำทรัพย์ข้าวของบางอย่างเสียหายนะครับหรือว่าบุตรหลานของเรานี่แหละจะทำข้าวของบางอย่างเสียหายหรือบางทีเขาอาจจะเจ็บป่วยนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยของบุตรหลานบริวารนะครับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับน้องหมาน้องแมวนะฮะ ดาวพุธย้ายสองรอบเลยนะครับพอพอถึงประมาณกลางเดือนอ่าก็ต้นเดือนแรกเนี่ยนะครับมันต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินนะใช้จ่ายนะครับเสียเงินเสียทองไปกับบุตรหลานบริวาร อ่าพอถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ดาวการเงินเนี่ยทับลัคนาราศีปรากฏว่าโอ้โหฟื้นจาก อ่าเขาเรียกว่าจากก้นเหวนะครับขึ้นมานะอยู่สูงเสียดฟ้าอ่านะครับต้องบอกงี้ว่าพฤษภเนี่ยกลายเป็นว่าโดดเด่นเรื่องของการเงินโดดเด่นเรื่องของโชคลาภนะครับโดดเด่นเรื่องของอ่าบุตรบริวารนะครับ นำโชคมาให้ อ่าเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาก็สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับใครที่ทำธุรกิจแล้วมีลูกน้องนะครับมีเครือข่ายมี downline เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าเครือข่ายหรือว่า downline ต่างๆของเรานะหรือลูกน้องของเราเนี่ยนะครับสร้างผลงานอย่างดีเยี่ยมแล้วก็ ส่งผลนะครับให้เราเนี่ยนะได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับหรือไม่ก็ลูกลูกน้องทำเงินให้ได้เยอะเลยนะครับพูดง่ายว่าครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังเนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับครึ่งเดือนแรกมีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินเยอะกระเป๋ารั่วเลยนะครับราศีพฤษภแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะมันมีแต่เรื่องได้เงินเข้ามานะครับโอ้โหถือว่าเฮงๆปังๆเลยนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับการที่ดาวพุธย้ายส่งผลเรื่องการเงินจริงๆนะครับ ในส่วนของวันที่ห้าพฤษภาคมเนี่ยพระราหูย้ายพระราหูย้ายเนี่ยนะครับส่งผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภเต็มๆเลยนะครับก็เป็นเรื่องของโอกาสใหญ่ๆนะครับหรือว่า งานใหญ่ๆนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยจะเข้ามานะครับโปรเจกต์ใหญ่ๆใครที่ทำธุรกิจนะครับธุรกิจเนี่ยจะมีเรื่องของโอกาสใหม่ๆแล้วก็โปรเจกต์ ใหญ่ๆเนี่ยเข้ามานะครับคุณอาจจะต้องลงทุนกับมันไปพอสมควร แต่ก็ลงทุนแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับจะมีผู้คนที่มี power นะครับเป็นคนที่มีเส้นสายมีอำนาจเนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวในงานของคุณแต่จะข้องเกี่ยวไปในทิศทางที่ดีมาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์มาค้ำชูค้ำจุนให้เรานะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับการงานยังหนักเหมือนเดิมนะครับมีงานจิปาถะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะครับให้คุณทำแต่ว่าการทำงานในรูปแบบ ต่อไปนี้นะก็คือว่าตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมปีหกแปดไปจนถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้าเนี่ยมันเป็นการทำงานที่แบบนะสเกลเนี่ยนะมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ การงานของคุณเนี่ยมันจะมีผลต่อต่อคนหมู่มากนะครับแล้วก็จะสร้าง Impact ได้ในในวงกว้างเลย นะครับค่อนข้างที่จะแบบมีงานใหญ่นะครับแล้วก็จะโดดเด่นมากสำหรับ ชาวลัคนาพฤษภที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะครับทำงานเกี่ยวกับวงการแสดงนะครับการเมืองการแสดงเนี่ยพวกนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็การธุรกิจต่างประเทศต่างๆนะครับถือว่าโดดเด่นมากๆธุรกิจนำเข้าส่งออกงานประมูลนะครับธุรกิจที่ดินเนี่ยพวกนี้ดีทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจะดียาวๆไปแบบสองปีอะไรอย่างนี้เลยนะครับนะก็ตรงนี้ไม่ไม่น่าเป็นห่วงนะครับส่วนสิ่งที่เป็นห่วงจริงราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเนี่ยคือสุขภาพเลยนะครับสุขภาพนะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวพฤหัสเนี่ยจะยกย้ายเข้าสู่เรือนการเงินนะคุณก็พูดง่ายๆนะครับคุณอาจจะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหานะครับอาจจะต้องไปหาหมออาจจะต้องเสียค่าหมอแพงหน่อยเสียค่ายาแพงหน่อยซื้อยาที่มันดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยถึงจะรักษาในเรื่องของสุขภาพได้ นะครับ วันที่สิบสามพฤษภาคมนี้แหละนะครับดาวพฤหัสก็จะย้ายออกจากดวงชะตาเข้าสู่ตำแหน่งการเงินอันนี้คือจังหวะที่ดีมากๆส่งผลในครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับ คุณอาจจะได้เงินก้อนนะครับชาวราศีพฤษภอาจจะมีช่องทางในทางการเงินที่ได้เงินเข้ามานะแบบเฮงๆปังๆเลยนะอันนี้โดดเด่นมากเพราะว่าดาวการเงินอย่างดาวพุธเนี่ยก็ทับลัคนาราศีวันที่สิบเจ็ดนะครับนะประกอบกับนะวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับดาวพฤหัสก็ยกย้ายนะเข้าเดือนการเงินพอดีนะครับช่วงวันที่สิบห้าเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายเข้าทับลัคนาราศีนะครับก็ได้ตำแหน่งที่เป็นอุจจาภิมุขด้วยนะครับก็ถือว่าโดดเด่นนะครับพฤษภเนี่ยก็โดดเด่นในเรื่องทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องต่างๆนะครับคุณอาจมีโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะนะครับใครที่กำลังวางแผนทำธุระเกี่ยวกับเรื่องของอ่ายวดยานพาหนะหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยนะก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับตั้งแต่ช่วงหลังจากสิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ คืบหน้าไปถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยนะดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายเข้าราศีมีนนะครับเข้าในตำแหน่งลาภะนะครับ เสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนศุภะนี่ก็เรียกว่าเรื่องของชื่อเสียงถ้าใครมีทำงานที่เกี่ยวกับวงการหรือว่าวงการที่มันมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงหรือว่าวงการแบบอินฟลูเอนเซอร์โซเชียลอะไรพวกนี้นะครับก็จะโดดเด่นคือคุณจะได้ประโยชน์จากชื่อเสียงที่คุณมีนะฮะมาเป็นลาภผลให้คุณได้จะสร้างเม็ดเงินให้คุณได้มีคนมาจ้างหรือว่าทำให้คุณนั้นได้เงินมากขึ้นนะครับตำแหน่งแห่งหนต่างๆโดดเด่นมากตำแหน่งที่คุณรอมานานแล้วนะครับตำแหน่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้คุณอาจจะได้ข่าวดีหรือไม่ก็ได้การเลื่อนขั้นเลยนะครับนะจะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแผนกนะย้ายแผนกเปลี่ยนองค์กรนะหรือว่าย้ายอะไรที่มันต้องมีการแบบเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เองก็เป็นดาวที่เขาเรียกว่ามีคำจำกัดความว่าความยากนะครับเพราะฉะนั้นความยากมาเป็นมาอยู่ในเรือนลาภะแสดงว่าคุณมีความยากเป็นลาภความยากในหมายถึงการปรับตัวด้วยเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเกิดการปรับตัวหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับออกจากที่เก่าไปที่ใหม่ออกจากงานเก่าไปงานใหม่นะจากงานรูปแบบเก่าไปรูปแบบใหม่ออฟฟิศเก่าไปออฟฟิศใหม่อะไรเงี้ยมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ใช่แค่จะเกิดขึ้นแค่เดือนพฤษภาคมหกแปด การเปลี่ยนแปลงนี้มันมี range ระยะเวลาที่เกิดขึ้นคือสองปีครึ่งเลยนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายสองปีครึ่งนะช่วงระหว่างสองปีครึ่งมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงแต่เดือนพฤษภาคมเลยนะบางคนอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงก็รอการเปลี่ยนแปลงต่อไปในช่วงระยะเวลาสองปีครึ่ง นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับช่วงปลายปลายเดือนนะยี่สิบสามพฤษภาคมเนี่ยดาวพระเกตก็ยกย้ายราศีนะครับเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะนะมันมี เกณฑ์ที่ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยจะมีการเดินทางไปสถานที่สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าจะไปกราบไหว้เคารพนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณอาจจะได้เดินทางไปวัดหรือว่าไปร่วมพิธีสำคัญอะไรบางอย่างนะครับไปร่วมกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของ รับดาวนะดาวย้ายนะครับหรือว่าพิธีกรรมทางจิตวิญญาณอะไรบางอย่างนะครับจะเข้าไปเกี่ยวข้องว่าดาวพระเกตเนี่ยนะเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะนะสหัชชะแปลว่าการเดินทางการติดต่อสื่อสารนะบางทีอาจจะไปกับหมู่คณะไปกับเพื่อนไปกับญาติพี่น้องก็เป็นไปได้ นะครับก็ไม่ใช่อะไรที่มันเสียหายอะไรแต่อย่างใดนะครับอ่าแต่ว่าอ่าถ้าเกิดไปแล้วก็คุณอ่ามีการเดินทางโดยรถยนต์อะไรเงี้ยพวกนี้นะก็อาจจะต้องอ่าระมัดระวังว่ารถยนต์อาจจะ อ่าให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุละกันอุบัติเหตุการขูดขีดเฉี่ยวชนอังคารเป็นนิจคือเสื่อมนะบางทีอาจจะมีการชำรุดเกี่ยวกับยานพาหนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ให้ระมัดระวังเวลาระหว่างที่ไปเนี่ยอาจจะมีในส่วนของเรื่องของอ่าเขาเรียกว่ามารผจญนะครับทำให้เราเนี่ยไปยากไปลำบากหรือว่าอ่าทำให้ การไปทำบุญของเราเนี่ยมันไม่ complete นะครับอาจจะมีมารผจญเข้ามาก็ให้ตั้งสติดีๆแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับก็รับรองว่าคุณจะสามารถไปทำบุญได้อย่างสำเร็จนะครับ complete นะครับ <laughs> mission complete เออนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับถามว่าดีไหมมันก็ มันก็ยังดีอยู่เอางี้ดีกว่าอ่ามันก็ยังดีอยู่ถึงแม้ว่าดาวโชคลาภเนี่ยจะเคลื่อนนะไปสู่ ตำแหน่งการเงินนะครับแต่คราวนี้ เรื่องอ่าลาภลอยอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในแต่ละงวดแล้วกันนะครับแต่เรื่องลาภผลในชีวิตเนี่ยนะก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับส่วนเรื่องสุขภาพก็เป็นห่วงนิดนึงนะครับชาวลัคนาพฤษภก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่เพราะเดี๋ยวดาวศุกร์ดาวประจำตัวเนี่ย ก็จะเจอกับ ดาวเสาร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะระมัดระวังเกี่ยวเรื่องกล้ามเนื้อนะกระดูกเส้นเอ็นนะพวกนี้แล้วก็การเจ็บป่วยต่างๆส่วนตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องเงินเรื่องงานไม่น่าเป็นห่วงนะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะครับแล้วก็บางทีโชคลาภอาจจะไอ้ที่โชคลาภฟุกๆอาจจะ drop ลงแต่ได้เป็นโชคลาภจากการแสวงหาซะมากกว่านะครับนี่คือราราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะครับในเดือนพฤษภาคมหกแปดนะครับ